หนาวแล้วครับ วันนี้ <coughs> จะแกงขี้เหล็กใส่บาตรครับ แต่เช้าเลย แกงใส่บาตรใส่คนบนฟ้าครับ แกงขี้เหล็กใส่บาตรให้คนบนฟ้า ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มีพริกแกง กากหมู ผักอีตู่ ขี้เหล็ก ครับ บรรยากาศบัดหุงข้าวแล้วครับ นี่เจ้าหมาออมสิน ออมสิน เจ้าหมาออมสินครับ บรรยากาศยังเช้ามืดอยู่เลยครับ เจ้าหมาออมสิน อ่ะ หนู หนู หนูมา อ่ะ หนู หนูมาหุงข้าวใส่บาตรให้พ่ออ่ะ หนูมาหุงข้าวใส่บาตรให้ลูก หนาวไหมลูก หนาวครับ ใส่เสื้อกันหนาวด้วย ยังไม่สว่างเลยครับ ยังมืดอยู่เลย ข้าวก็หุงเสร็จแล้วครับ เครื่องแกงพร้อม กะทิพร้อม แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ